ถ้าเรา Import เข้ามาภาษีจะเสียเท่าไหร่ สวัสดีครับ วันนี้มาพบกันอีกแล้วนะครับ วันนี้เราจะมาดูว่า Peak Design นะครับ ถ้าเราสั่ง Import เข้ามาจะถูกกว่าบ้านเราหรือว่าจะแพงกว่าบ้านเรานะครับ ผมเองนะครับมีความต้องการใช้เจ้าตัว Peak Design Travel Backpack นะครับ ก็เว็บไซต์บ้านเราที่ไหนก็ตามนะครับ ช่วงนี้หมด Travel Backpack 45 ลิตรนะครับ สีดำหมดไม่มีวางจำหน่าย ราคาแต่ละร้านก็ขายประมาณ 14,000 15,000 นะครับ เริ่มต้นเลยผมไปสั่งที่ B&H นะครับ ประมาณ 300 US ดอลลาร์นะครับ ค่าส่งอีก 50 US ดอลลาร์นะครับ เบ็ดเสร็จก็ประมาณ 15,000 16,000 บาท แล้วก็หลังจากนั้นก็เสียภาษีนำเข้า ภาษีเท่าไหร่นะครับ ก็จะให้ดูนะครับ นี่นะครับ ภาษี นี่ครับ ภาษี เสียภาษีถูกต้องตามกฎหมายนะครับ ราคาอยู่ที่ 9,000 นะครับ ราคา 9,000 ประกัน 90 บาท แล้วก็ค่า freight 1,540 บาท CAF Bangkok 1664 บาท Import Duty 20 นะครับ Surcharge ไม่มีนะครับ Custom VAT 7% นะครับ เสียภาษีประมาณ 3,226 บาทนะครับ 3,227 บาท 14,000 13,000 กว่าบาทนะครับ ก็ราคาเว็บไซต์บ้านเราอย่าง I Love to Go หรือว่าเทพ Gadget หรือว่าร้านอื่นๆที่วางจำหน่ายนะครับ ก็ราคาใกล้เคียงกันนะครับ เขาขายประมาณ 14,000 หรือ 15,000 ผมก็รวมเบ็ดเสร็จแล้วค่าสั่งค่าดำเนินการก็ประมาณ 13,000 ปลายๆนะครับ ก็ถือว่าใกล้เคียงกัน แต่ข้อดีของมันก็คือเราสามารถได้ของเลยนะครับ ถ้าคุณไปสอบถามหลายๆที่นะครับ Zoom Camera I Love to Go หรือว่าเทพ Gadget นะครับ ตอนนี้ของหมดครับสีดำ ก็ต่อไปเรามา unbox กันดีกว่าครับว่าเนี่ยสั่งของจาก B&H แล้วเนี่ยมันจะเป็นยังไงบ้าง จะของจะดีหรือเปล่า ก็ FedEx มาส่งนะครับ เมื่อเช้านี้ก็กล่องเนี่ยครับบุบพอสมควร เรามาเปิดดูว่าเป็นยังไงบ้าง กล่องบุบบูบี้มากเลยครับลองเปิดก็สั่งวันที่ 5 นะครับ มาถึงวันที่ 15 ก็เนื่องจากช่วงนี้ flight ของ FedEx เองก็ต้องหลบโควิดนะครับ ไม่แน่ใจว่าที่จีนหรือญี่ปุ่นที่ไม่สามารถบินมาได้ทุกวันนะครับ แล้วก็มีเหมือนเปียกนะครับ เขาเอาไปตากฝนที่ไหนมา เดี๋ยวดูข้างในกันว่าเขาแพ็คมาให้เรายังไงนะครับ โอเค ข้างในอีกชั้นหนึ่ง โชคดีที่ข้างใน อ๋อโอเค นะครับ จะเห็นได้ว่าตรงเนี้ย กล่องตรงเนี้ยมันเปียกนะครับ ตรงต้นกล่องเปียกชื้นเลย ดีที่เขา มาให้นะครับ การกระแทกมาไม่ค่อยช่วยอะไรเท่าไหร่ มีใบเสร็จ B&H มาให้นะครับ ใบเสร็จ B&H นี้ใส่ถุงมาข้างในไม่เปียกไม่ช้ำเท่าไหร่นะครับ โอ้ยตรงนี้เปียกยังเปียกอยู่เลยนะครับ ไม่ทราบว่าเขาเอาไปลุยน้ำที่ไหนมา เปียก ยังเป็นหยดน้ำอยู่เลยนะครับ เรามาดูกัน Unboxing เรามา Unboxing นะครับ ข้างในถุงก็ชิป ของซิลิก้า นะครับ นี่ก็ เป็นเจ้า Peak Design Travel Backpack นะครับ ก็ โอเคครับ ของก็ ถือว่า คุณภาพดีนะครับ ก็ได้ของละ Peak Design Travel Backpack เปิดด้านข้าง เนาะ โอเค ของครบ ข้างในไม่เปียกนะครับ ถือว่าโอเคเลย ด้านหลัง Carry on ได้ Carry on ได้ แล้วก็ นี้มี ทำจากรีไซเคิลพลาสติกนะครับ แต่น่าจะไม่ใช่รุ่นนี้ น่าจะเป็นตัวสีเขียว แล้วก็มี 1% บริจาค 1% บริจาคให้โลกนะครับ Peak Design Travel Backpack นะครับ ภาษีทั้งหมด 27% แต่โดยรวมก็ถือว่าถูกกว่าซื้อที่ไทย แล้วก็ได้ของเลยสีดำ คุณลองดูที่เว็บไซต์ก็ได้ตอนนี้ไม่มีร้านไหนมี อย่าลืมไลค์คอมเมนต์หรือว่า Subscribe นะครับ ถ้าเพื่อนๆมีคำถามอะไรก็คอมเมนต์ไว้ด้านล่างได้นะครับ ถ้าผมตอบได้ผมก็จะมาตอบนะครับ วันนี้เราลากันไปเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ